สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังมะนาวพลายทองคำนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องพังมะนาวพลายทองคำนะคะ วันนี้ก็พาพี่มะนาว โอ้ย มะนาวมุดหายเงียบเลย นั่น มุดหายเงียบเลย มุดน้ำด้วยนะพี่มะนาว ดู เล่นน้ำอย่างมีความสุขเลยพี่มะนาว นี่ อ้าว ทองคำมุดน้ำหายเลย มีแต่ควาน โผล่ขึ้นละ โผล่ขึ้นละ
มุดลง มุดลงหัว มุดลง มุดลงหัว
ทองคำ มุดลง เล่นน้ำดีจริงๆ เลยทองคำ
มุดลง
นั่น
โอ้ย มุดลงดิ
เล่นน้ำดีจริงๆ ทองคำมุดน้ำเก่งมากเลย เล่นนะ มุดน้ำเก่งๆ นี่ไง มะนาวก็มุดเหมือนกัน ถู เอามาลงน้ำถูนะมือ
มุดลง
น่าจะขึ้นแล้วเหรอ
มุดลง มุดลงดีๆ มุดลง
ชมวิวธรรมชาติ
ไป ไป มันลึก ข้าวเดียวขึ้นแล้ว มันลึกได้แบบ ขึ้นเรื่อยๆ วะ
โอ้ เล่นน้ำนานแท้เนาะ ทองคำคือบ่อยากขึ้นเนาะบัดนี้ <laughs> ตาม ตามเลย แค่นี้